รบกวนขยับด้านหน้านิดนึงนะคะให้อยู่ตรงกลางเวทีค่ะ โชว์ให้เห็นลายเซ็นนิดนึงนะคะ ค่ะ
กล้องไหนครับกล้องไหนชูโอเค ยิ้มเลยครับ
นะคะแล้วก็นะคะ และขณะนี้ค่ะ ก็
ก็บังเอิญว่าภายในใจมีแต่เธอคนเดียวข้างใน ความรักที่มีมากมายจึงเทให้เพียงเธอยังอยากเติมอะไรลงไปในทุกครั้งที่เราได้เจอ ให้รักของเรามันดีอยู่เสมอเธอว่าไงอย่างเดิมมันก็ดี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 แต่อยากดีมากกว่าเดิมเดิมเดิมจะได้ไหม
แล้วก็ นะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะกับครอบครัวค่ะของร้าน 505 ซุปเปอร์ค่ะถ่ายรูปร่วมกันค่ะ เรียนเชิญด้านหน้านิดนึงนะคะ
นี่เป็นแฟนคลับรุ่นเล็กนะฮะ แต่ตัวไม่เล็กเท่าไหร่
ค่ะเรียนเชิญค่ะขยับขึ้นมาด้านหน้านิดนึงค่ะ
ในแต่ละนาทีมีแต่ความใส่ใจ อยู่ที่เธอแล้ว มีเพิ่มเติม ความรักที่
ค่ะแล้วก็นะคะสำหรับอีกหนึ่งเซตค่ะนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะของร้าน 505 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญบนเวทีค่ะ
ให้ความรัก
ค่ะเชิญขึ้นบริเวณด้านหน้าได้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะขยับขึ้นมาด้านหน้านิดนึงนะคะ รักเด็กค่ะรักเด็กพรีเซนเตอร์ของเรารักเด็ก ยิ้มค่ะ 1 2 3มองกล้องนะคะ คุณพี่เสื้อดำนะคะมองกล้องที่คุณพี่เสื้อดำค่ะ
ดีมากกว่าเดิมจะได้ไหม
ขอบคุณ นะคะขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ร้าน 505 นะคะแล้วก็ทุกท่านด้วยค่ะนะคะ และก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะตัวแทนจากยำยำด้วยนะคะ โอ้โหได้ มาพูดคุยนะคะกับคุณพี่พอหอมปากหอมคอแล้วนะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวนะคะกิจกรรมในช่วงบ่ายนะคะจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวให้คุณพี่ติดฝากนะคะให้ทางพี่น้องนะคะชาวจังหวัดนครศรีมาได้ไปติดตามกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ ครับชาวโคราชนะครับวันนี้นะครับสีมาธานีนะครับช่วงเย็นๆนะครับ
ค่ะ
ประตูเปิด4 โมงเย็นนะฮะแล้วก็6 โมงเย็นเข้าไปได้แล้วครับทุ่มครึ่งเรามาชมคอนเสิร์ตกันนะครับของผมบี้เดอะสตาร์ครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะให้กับคุณบี้ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวให้คุณบี้ไปพักผ่อนก่อนแล้วกันค่ะ และเดี๋ยวจะไปอีกหนึ่งร้านด้วยก็ไปติดตาม